สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ทอง สิไปไสเอ่ยนี่เบิ่งค่ะเบิ่งวิว แม่ทองสิไปไสเอ่ยเบิ่งเด้อค่ะเด้อ วิวภูเขาทางนี่คุ้นคุ้นบ่ค่ะคุ้นคุ้นบ่ นี่ทางทางเด้อนี่แม่ทองพอดีมาพอ มาพอน้องหมาเพิ่นพอดีเอากล้องเขาแต่รถมานำก็สิมาลัดมาลัดประจำค่ะลัดแม่ทอง ค่ะ อ่ะ แม่ทอง หิวค่ะจอย สองตัวนี่สิมาลัดมาแม่ทองประจำค่ะ เมื่อนี้แม่ทองก็เลยเตรียมเตรียมเอาเขามานำกับพี่น้อง ที่บ่ค่อยได้กินอันอาหารกินหยังหรอกค่ะ บ่ได้มีหยังมีแต่ข้าวเปล่าค่ะพี่น้องเพิ่นหิวแห้ง อ่ะ หิวค่ะ เป็นตัวเมียค่ะพี่น้อง ก็สิหิวแห้งค่ะ ก็สิมืดกล้องเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ตะลุตนกับพี่น้อง สงสัยเพิ่นก็เจ้าเอามาปล่อยให้จังใดบ่เนี่ย เอามาปล่อยก็เลยกลับบ้านบ่ได้ไปไสบ่ได้ก็เลยต้องอยู่น้ำขางทาง ถ้าขอกินเศษข้าวเศษอาหารกับพี่น้อง อยู่เส้นไหนค่ะนี่เส้นเส้นไปกกอกค่ะพี่น้อง ลูกหลาน เส้นทองเส้นทางกกอกดงหลวงค่ะพี่น้อง ส่วนมากสิมาลัดปะแม่ทองประจำค่ะนี่ตัวนี้ ขากลับนี่ก็มาลัดแม่ทองเนี่ยแม่ทองสิเอา จะเอาให้กินอีกขากลับ บ่ได้บ่ได้ให้เบิดค่ะมันมันมีหลายตัวค่ะหลายตัวหลายจุดนำ หลายตัวหลายจุดน้ำกินนี่เบียมลูกละกินนี่เบียม กินนี่เบียมนะลูกเด้อ กินอีบีมครับกินอีบีม อ่ะ ดีใจค่ะ ดีใจ แต่ว่าแต่เพิ่นเพิ่นเมื่อนำแม่ท้องแม่ท้องก็จะเอาเมื่อนำอยู่กับพี่น้อง คือสิลึงอยู่ค่ะเพิ่นสิให้จับบ่นะอ่ะลูกอ่ะ เออ ลึงอยู่ค่ะลึงอยู่เป็นแต่หิวแห้งค่ะ โอ้ยใจบุบบุบเลยค่ะพี่น้อง หมาจรข้างทางค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้แม่ท้องจับบ่ให้แม่ท้องจับบ่นี่ค่ะเดี๋ยวนี่ลูกอ่ะอ่ะให้จับไหมลูกให้จับไหมให้จับไหม ให้จับไหมครับ ให้จับนะให้จับนะ ก็ คนเฮาจะมีมีเมตตาสัตว์สัตว์กับอันนี้เฮาค่ะ เรารักสัตว์สัตว์ก็รักเราค่ะ เดี๋ยวกินใหม่นะลูกนะเดี๋ยวกินใหม่นะเดี๋ยวมามาเที่ยวใหม่นะ กับอำนาจนำบ่ อ่ะ อิ่มไหมลูกอิ่มไหมอิ่มไหม มาจรค่ะนี่มาจรสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยว จอดข้างทางกับพี่น้องพ่อมาจรก็เลยให้อาหารมาจรค่ะ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวจ้า ดูดูวิวค่ะวิวภูเขา แม่ทองจะไปไหนเอ่ยค่ะวันนี้แม่ทองจะไปไหน พอดีมาเจอน้องหมาค่ะ น้องหมาข้างทางก็เลยเอาข้าวเอาอะไรติดรถมาด้วย มาให้น้องหมาค่ะ ไปน้ำบ่ลูกไปน้ำบ่นะไปน้ำบ่เจ้าสิเดี๋ยวอ้วนเด้แต่เจ้าไปน้ำแม่นี่นะ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวจ้า สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ love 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 ทุกคนค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะที่ติดตามให้ความเมตตาแม่ทองค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ